สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ เชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายๆคน คงเคยขึ้นไปเที่ยวแม่กำปองกันมาแล้ว แต่ถ้าขึ้นไปผิดเวลา ก็อาจจะเจอดีเหมือนพี่คนนี้ได้นะครับ ซึ่งบันทึกการเดินทางนี้ถูกถ่ายทอดบน Facebook ของคุณว่านเลสซิ่ง เมื่อชายหนุ่มตัดสินใจขึ้นเขา เพื่อที่จะมุ่งหน้าสู่แม่กำปองในยามดึกสงัด เรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นตลอดทั้งสองข้างทาง ก็เริ่มทำให้คุณว่านไม่แน่ใจ ว่าเขาขึ้นแม่กำปองถูกเวลาหรือเปล่า และคุณว่านได้เล่าต่อว่า ตอนที่ผมกำลังจะไปแม่กำปอง ผมได้ออกจากจังหวัดพิษณุโลกตอนเที่ยงคืนกว่าๆแล้ว กะว่าไปถึงแม่กำปองสักห้าโมงหกโมงเย็น แล้วก็จะไปกางเต็นท์ต่อ แต่สรุปรถเวสป้าของผม มันต้องขี่ไปพักไปครับ ไหนจะของที่แบกมาทำให้เสียเวลาในการเก็บเพิ่มไปอีก ตัดภาพมาตอนแถวแถวทางขึ้น มันจะมีเซเว่นอยู่แถวแถวทางแยกก่อนที่จะถึงทางขึ้นแม่กำปอง ผมเลยเข้าไปซื้อของเพิ่มเติม เพื่อที่จะเอาไปตั้งแคมป์ พอช่วงที่กำลังจะจ่ายตังค์ ผมก็ถามพี่พนักงานเซเว่นว่า พี่ครับ แม่กำปองไปอีกไกลไหมครับพี่ พนักงานเซเว่นจึงตอบผมมา อ๋อ ประมาณอีกสามสิบกิโล แต่พี่แนะนำให้น้องหาที่นอนแถวนี้นอนก่อนดีกว่า แล้วตอนเช้าค่อยขึ้นไปทีเดียว ผมจึงถามพี่เขากลับไปว่า ทำไมเหรอครับพี่ พี่เขาจึงตอบผมมา ว่าทางขึ้นมันมืดมาก โค้งก็เยอะ แถมมีเหวลึกอีกด้วย มีคนตายบ่อยมากแถวนั้น แล้วก็ไม่มีไฟส่องสว่างเลยสักดวง เมื่อไม่นานมานี้ ก็เพิ่งมีรถนักท่องเที่ยวตกลงไปในเหว มันอันตรายมาก แล้วอีกอย่าง น้องมาคนเดียว พี่ว่ารอขึ้นตอนเช้าจะดีกว่า ว่าแต่ทำไมน้องขึ้นมาทางนี้ล่ะ ปกติแล้วไม่ค่อยมีคนมากันนะ ส่วนมากเขาจะขึ้นมาทางสันกำแพงกัน ผมจึงบอกพี่เขาไปว่าผมตาม จี พี เอส มา ก่อนที่ผมจะออกจากเซเว่น ผมจึงคิดในใจ เอาวะ มาขนาดนี้แล้ว มันจะสักแค่ไหนกันเชียว คงไม่แย่ขนาดนั้นหรอกมั้ง เพราะผมขี่รถออกมาได้สักพักหนึ่ง จนถึงทางแยกขึ้นแม่กำปอง ผมก็คิดในใจว่า โห ทางแค่นี้เนี่ยนะ ที่พี่เขาบอกว่าน่ากลัว ตอนนั้นผมรู้สึกเฉยๆมาก เพราะมันไม่มีไฟก็จริง แต่มันก็ยังมีบ้านคนอยู่ ผมก็เลยบิดรถขึ้นไปเรื่อยๆ ประมาณสิบกิโลแรกจากทางแยกที่ขึ้นมา บ้านคนก็เริ่มค่อยๆหายไป จากที่เห็นบ้านคนติดกัน สามสี่ หลัง ก็เริ่มเห็นแค่หลังเดียวบ้าง ไม่เห็นบ้าง ผมก็เริ่มคิดในใจว่า เอาละกู หรือว่าที่พี่พนักงานเซเว่นเขาพูดจะเป็นเรื่องจริงวะเนี่ย พอขี่ไปได้สักพัก ก็เหมือนทางมันจะเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆ สัญญาณโทรศัพท์มือถือก็ขาดขาดหายหายบ้าง ผมก็เลยกัดฟันสู้ต่อ เวลาหนึ่งทุ่ม ผมก็ได้ยินเสียงของหล่นจากท้ายรถ ผมเลยจอดรถลงไปดู ซึ่งของที่หล่นจากท้ายรถผม มันคือถังน้ำมันที่ผมได้เอาติดไว้ท้ายรถ ผมก็แอบงงๆอยู่ว่า ตอนที่ของมันหล่น อารมณ์เหมือนมีคนมาดึงกระชากจนรถโยก ในใจผมตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกกลัว ก็เลยดู จี พี เอส อีกที โห นี่เรามาไกลเกินจะกลับไปแล้วนะเว้ย ต้องเอาวะ ลุยต่อ ผมยกมือท่วมหัวไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้ผมอย่าได้เจออะไรที่ไม่ดีเลย ผมมาคนเดียว อย่ามากลั่นแกล้งผมเลยครับ ผมก็ขี่รถต่อไปอีกสักพัก ผมรู้สึกว่าบรรยากาศรอบข้างมันช้าลง เหมือนผมขี่อยู่ในป่าช้าอย่างไงอย่างนั้น จากความเร็วที่ขี่มา หกสิบถึงเจ็ดสิบ แต่ตอนนี้บิดจนหมดปอกแล้ว มันก็ได้แค่ สิบถึงสิบห้า บรรยากาศรอบข้างมันวังเวง มันเงียบมาก เงียบจนได้ยินเสียงหายใจของผมในหมวก เสียงเครื่องที่เหมือนพร้อมจะดับอยู่ตลอดเวลา ภาพในหัวมันก็เริ่มผุดขึ้นมา ให้เห็นข่าวที่เขาดักจี้ปล้นตามป่าเขา ผมก็นึกอย่าให้เจอแบบนั้นเลย แล้วดันไปนึกถึงเรื่องผีอีก ผมจึงได้อุทานออกมา แม่งเอ้ย บรรยากาศแบบนี้มึงยังนึกเรื่องผีได้อีกเหรอ พอมาถึงช่วงที่เลี้ยวโค้งหักศอก แสงไฟหน้ารถของผม ก็สาดไปตรงมุมโค้ง ทำให้หางตาผมเหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง เป็นเงาดำๆ เหมือนมีคนมายืนอยู่ ซึ่งรูปร่างน่าจะเป็นผู้ชายตัวใหญ่ ผมก็รู้สึกกลัวหน่อยๆ จึงได้คิดอยู่ในใจว่า แม่งเอ้ย กูมาทำไมวะเนี่ย ทำไมกูต้องเอาตัวเองมาเสี่ยงแบบนี้ด้วยวะ ผมอยากจะร้องไห้แล้วในตอนนั้น ผมมองโทรศัพท์ดูว่าอีกไกลไหมกว่าจะถึง ซึ่งก็เหลืออีกยี่สิบกิโล ผมเริ่มใจเสีย ความรู้สึกผมในตอนนั้น เหมือนว่ามีคนตามมาตลอด ผมพยายามหันไปมองกระจกหลายครั้งมาก แต่ก็ไม่เห็นกับอะไรเลย เพราะมันมืดมาก พอขี่ไปได้ประมาณ สามสี่ โล ผมก็เห็นเหมือนคนนั่งก้มหน้าอยู่ข้างทาง ผมตกใจจนรถเกือบล้ม ผมอุทานออกมาในใจ แล้วนึกคิดอยู่ว่า ดึกขนาดนี้ใครจะมานั่งข้างทางวะ ผมขี่ไปได้อีกสักพัก และภาพที่ผมเห็นตรงหน้าก็คือ เหมือนมีคนวิ่งตัดหน้ารถ ซึ่งผมเพ่งสายตาดูดีๆ ก็เป็นคนเดิมกับที่นั่งก้มหน้าอยู่ตอนแรกเลยครับ ตอนนั้นผมยอมรับเลยว่าผมกลัวมาก กลัวสุดขีดจนน้ำตาไหล ได้แต่โทษตัวเองว่าทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมไม่เชื่อที่พี่พนักงานเซเว่นเขาบอก ผมทนขี่มาสักพักก็ถึงหน่วยพิทักษ์ป่าดอยลาน ผมเห็นไม้กั้นทางเพื่อเก็บเงินนักท่องเที่ยว ตอนนั้นผมเริ่มใจชื้นขึ้นมาทันที แต่ก็ไม่ใช่อย่างที่ผมคิดครับ เพราะมันไม่มีคนเลย ไม่มีแม้แต่แสงไฟ ตอนแรกผมคิดไว้ว่า ถ้ามีเจ้าหน้าที่ตรงหน่วยพิทักษ์ ผมจะขอเขากางเต็นท์นอนไปก่อน และพอรุ่งเช้าผมถึงจะขึ้นไปแม่กำปอง ผมหันไปดู จี พี เอส ในโทรศัพท์ ก็ยังเหลืออีก แปดถึงเก้า กิโล เฮ้ย เอาวะ ผ่านมาขนาดนี้แล้ว อีกแค่นี้เอง ผมเลยขี่รถออกจากหน่วยพิทักษ์ตรงนั้นมาได้สักพัก แต่เหมือนจะมีเวรกรรมซ้ำกระทืบ น้ำมันรถผมก็ใกล้จะหมด ตอนนั้นผมแทบบ้าเลยครับ คิดอะไรไม่ออก คือถ้าจะจอดรถเติมน้ำมัน ก็ต้องขนของลงจากท้ายรถทั้งหมด เพื่อที่จะเปิดเบาะเติม แต่อีกใจก็กลัวว่า ถ้าจอดจะมีใครตามมาไหม แล้วถ้ามีคนมาจี้ปล้น จะทำยังไงดี กว่าจะเอาของลง กว่าจะมัดเชือกอีก ผมเลยตัดสินใจเป็นไงเป็นกัน ลุยต่อ ถ้ามันจะถึงคราวของผมจริงๆ ผมก็ต้องทำใจยอมรับมัน น้ำตาของผมไหลออกมาไม่หยุด จนขี่มาได้สักพัก มันเป็นเนินที่ชันมาก และเป็นโค้งแบบยูเทิร์น และในตอนนั้นเอง รถผมก็ขึ้นจะแทบไม่ไหว ผมเลยลงจากรถแล้วเข็นขึ้น พร้อมกับบิดคันเร่งไปด้วย น้ำตาไหลไปเข็นไป มันหนักมาก ผมจึงได้เปิดหมวกกันน็อกและตะโกนคำหยาบออกไป แม่งเอ้ย ทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้วะ กูมาเที่ยว มาพักผ่อนแท้ๆ แต่ทำไมต้องมาเป็นแบบนี้ เมื่อสิ้นสุดคำด่าของผม ผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนหัวเราะ ผมเลยทนไม่ไหวแล้วตะโกนด่ากลับไป มึงหัวเราะอะไรของมึงวะ ถ้ามึงแน่จริง มึงออกมาช่วยกูดันรถสิ คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับ ว่าสิ่งที่พี่เขาท้าไป มันเป็นจริงครับ พี่เขาเล่าต่อว่า เหมือนคำท้าของพี่เขาจะเป็นจริง ผมได้ยินเสียงเหมือนคนวิ่งลงมาจากป่า ประมาณว่าเหมือนเสียงวิ่งเหยียบใบไม้ ผมตกใจกระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วบิดหนีทันที เชื่อไหมครับ เหมือนมีคนมาดันรถให้ผมจริงๆ จากรถที่อืดๆความเร็วมันกลับค่อยๆเพิ่มขึ้นในช่วงนั้น มือผมสั่นไปหมดเลยครับ ผมคิดอะไรไม่ออกได้แต่คิดอยู่ในใจ ว่าขอบคุณที่ช่วยดัน แต่อย่าเพิ่งดีใจไปครับ ข้างหน้ามันเป็นทางลงแบบชันมากมันเป็นเหวลึกก่อนถึงหมู่บ้าน ของที่ผมขนมามันมีน้ำหนักที่ค่อนข้างหนักมาก บวกกับความเร็วรถที่ขึ้นมาจากเนิน เบรกผมก็เอาไม่อยู่ครับกลิ่นไหม้จากจานเบรกลอยขึ้นมาตีจมูกผม ผมกำจนแน่นทั้งเบรกหน้าและเบรกหลังแต่มันก็ไม่อยู่ในหัวผมตอนนี้คิดถึงแต่หน้าพ่อและหน้าแม่ที่ลอยขึ้นมาใจผมรู้สึกผิดมาก เพราะผมแอบเขามาคนที่บ้านไม่มีใครรู้เลยสักคนว่าผมมาเชียงใหม่ ถ้าผมเป็นอะไรไป จะมีใครรู้ไหม ผมจะต้องมาจบชีวิตตัวเองที่นี่จริงๆเหรอ ในใจผมตอนนั้น ผมบอกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอให้คุ้มครองผมด้วยเถิด และแล้ว ก็มีเหมือนคนมาดึงรถผมให้ช้าลง ผมหันไปมองที่กระจกและสิ่งที่ผมเห็นข้างถนนคือเป็นเงาของใครคนหนึ่งแต่เห็นแค่แวบเดียวและร่างนั้นก็หายไป พอขี่ต่อมาอีกไม่นานผมก็ถึงน้ำตกแม่กำปอง มันจะเป็นทางน้ำให้รถขี่ผ่าน ผมเหลือบไปเห็นคนสองคน ยืนหันหลังให้ผม ตอนแรกก็อุ่นใจ คิดว่าเป็นชาวบ้านแต่ร่างของคนสองคนนั้น ที่อยู่ๆก็ค่อยๆหายไปต่อหน้าต่อตา ผมเลยรีบบิดรถตรงมาที่หมู่บ้านอย่างไว ผมขี่รถจนมาถึงร้านค้าในแม่กำปอง ผมเลยถามป้าที่ขายของว่า เอิม ป้าครับแถวนี้มีที่พักว่างๆไหมครับ คือผมจะกางเต็นท์นอนแต่ผมกลัวครับป้า ป้าเขาจึงตอบมาว่า อืม ต้องไปอีกหน่อยนะหนูเอ้ย มันจะมีโฮมสเตย์อยู่ข้างบนน่ะ ป้าว่าน่าจะว่างนะ ผมบอกขอบคุณแก แล้วก็นึกคิดอยู่ในใจ เฮ้ยรอดตายแล้วสิเรา แต่ช่วงที่ผมกำลังเอาขาตั้งขึ้น ป้าเขาก็ถามผมมาว่า เอิมเดี๋ยวหนุ่ม พ่อหนุ่มมาคนเดียวเหรอลูก ผมจึงตอบป้ากลับไป อืม ใช่ครับ ผมมาคนเดียว ผมมาจากพิษณุโลกครับ และป้าเขาก็บอกกับผมอีกว่า อ๋อ จ้ะจ้ะ ป้าเห็นว่ามีคนซ้อนท้ายรถมาด้วย แต่ตอนนี้ไม่รู้แล้วว่าเขาไปไหน ตอนนั้นผมคิดอยู่ในใจ ว่านี่กูรอดตายจริงๆหรือเปล่า ผมจึงไม่พูดอะไรต่อ และบอกขอบคุณป้าเขา แล้วก็ขี่รถไปในที่พักทันที และนี่ก็คือบันทึกการเดินทางสู่แม่กำปองอันสยอง ที่ถูกถ่ายทอดบน Facebook ของคุณว่านเลสซิ่ง ซึ่งมียอดแชร์มากกว่า สองหมื่นห้าพัน ครั้ง ถือว่าเป็นเรื่องที่ดังมาก ผมจึงหยิบยกมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกัน คุณผู้ชมท่านไหนที่เคยไปเที่ยวแม่กำปอง และพบเจอเหตุการณ์แปลกๆ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆชอบ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ ผมขอลาคุณผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ